ผมจะไม่ให้นางแบบมองที่ไฟครับพี่
เพราะ
มองไฟจะปวดตามองมาจะปวดใจ
แล้วทำไมตรงนี้ถึงไม่เอาแฟลชเข้าไปครับพี่ต่อ
มันไม่มีที่ยืนครับพี่
อ๋อ วันนี้เราอยู่กับพี่ต่อครับ
สวัสดีครับ
พี่ต่อพี่ต่อลืมน้องนางแบบครับพี่พาเดินมาคุยด้วยเอออ่าฮะ
อ่าน้องมาก่อนนะเอาใหม่นะ
อ่า
เอาใหม่
เอาแล้วนี่รันอยู่นี่
เอาน้องอยู่กลางน้องอยู่กลางน้องอยู่กลาง
อ่าเขินเขินเขินเจอผู้หญิงแล้วเขินอ่า
น้องอยู่กลางน้องอยู่กลาง ผมเลยพี่
แล้วแล้วก็ชอบถ่ายผู้หญิง คนเรามันเป็นอย่างเงี้ย
อ่า พี่ต้นชอบไหมพี่
ผู้ชายก็ต้องชอบผู้หญิงครับถ้าผมชอบพี่ต่อเนี่ย
อ๋อโอเค แต่ผมไม่เคยเห็นพี่ต้นถ่ายผู้ชายนะ
โลก ว่า ผมก็ผู้ชายก็ต้องชอบผู้หญิงดิครับอ่า
โอเค น้องมาใกล้ๆใกล้ๆพี่ต้นได้นะโอเคไปเดินไปเที่ยวชม
อ่ะ เดินครับเดินครับเราวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันพี่ต่อ
วันนี้เรามาอยู่ที่รักดอกนะครับพี่รักดอก
จะบอกให้อะไรอย่างงี้ป่ะรักดอก
รักดอกลูกากู เป็นสวนป่ายูคาลิปพี่แล้วก็เขาประดับดอกไม้
อ่า อ่าฮะ
อ่ามีดอกไม้สวยๆให้ตากล้องเนี่ยมาถ่ายรูปกัน
เป็นสถานที่ที่แบบว่าพร้อมสำหรับการถ่ายภาพ
พี่ ถ่ายภาพ
ในนี้ก็เขาก็จะมีพวกคาเฟ่เป็นคาเฟ่เล็กๆกึ่งมินิคาเฟ่มีกาแฟมีนำ
เราเดินไป้
เปิดโซนใหม่เป็นโซนร้านอาหารด้วยริมสระน้ำ
ริมทะเลสาบอ่าผมให้ดูผลลัพธ์ของภาพที่พี่ต่อถ่ายวันนี้ก่อนฮึส แนะนำนางแบบที่พี่ต่อพามาวันนี้หน่อยครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวให้น้องแนะนำเองเลยกันครับ
สวัสดีค่ะ ตังเมค่ะ
อ่า ตังเมเป็น
เป็นนางแบบอิสระค่ะ
ครับคือจริงๆวันนี้ผมนัดน้องมาเนี่ยผมตั้งใจจะมา มาฝึกเราเป็นตากล้องก็เหมือนแบบนักกีฬาครับก็คือถึงถ่ายรูปเป็นละก็จะต้องฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยวันนี้ก็เลยเอาเลนส์ tele มา
อ่า
เอาเลนส์ tele มาฝึกอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวไปชมผลงานพี่ต่อกันว่าพี่ต่อมีเทคนิคอะไรไป
ได้ครับผม ได้ครับไปลุยกัน
ไป กลางวันกลางวันอย่างนี้ทำไมต้องใช้แฟลชด้วยพี่ต่อแสงก็ซอฟสวยเลยนะวันนี้
เราอยากจะกด background ให้มันมืดลงครับพี่ต้นถ้าเกิดว่าเราใช้แสงปกติให้มันสว่างหมดเลยเนี้ย
อ่า
ข้างหลังก็จะมืด
ถ้าข้างหน้าสว่างข้างหลังก็จะมืดอ่าเป็นธรรมชาติอยู่แล้วอ่าก็คือดีไซน์ว่าอยากให้หลังมืด
อ่า อ่าใช่ข้างหน้าสว่างใช่ครับอ่า ใช่ข้างหลังมืดนิดนึงแล้วก็เอาไฟข้างหน้าตบให้สว่างขึ้นมานิดนึง
อ่า
จะมี pose กว้างๆหน่อยอันนี้มันดูแคบๆไปอ่ะพี่อยากได้ pose แบบว่าดูอลังอลังนิดนึง โอเค ผมว่าชุดน้องตอนนี้ชุดน้องเขาดูขาวๆเนาะก็อยากให้ภาพแบบมันมี contrast สีตัดเข้าไปกับชุดขาวให้ดูมีเรื่องราวมากขึ้น
ปกติช่างภาพก็ต้องให้นางแบบดูเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับว่าเขาถ่ายออกมาแบบนี้นะ
อืมอันนี้สวย
สวยสวยนะ
อ่าเห็นป่ะ
เฮ้ยสวย
อ่า
ผมจะไม่ให้นางแบบมองที่ไฟครับพี่
เพราะ
มองไฟจะปวดตามองมาจะปวดใจ ผมเวลาผมถ่ายรูปเนี่ยผมจะจะซีเรียสเรื่องของนิ้วมือนางแบบก็จะพยายามให้นางแบบเนี่ยเขาเขาโชว์นิ้วมาเยอะๆนิดนึง
เพราะอะไรครับ
บางทีถ้า บางทีมันถ้าแบบมองไกลมันจะเหมือนคนมือด้วนนะพี่เวลามือขับเข้าไปอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยอ่า
อ๋อ สัดส่วนมันไม่ได้อนาโตมี่มันไม่ได้อะไรอย่างงี้ป่ะเอ
ใช่มือ โอเค โพสค่ะหนู
อ
เปลี่ยนโพสหน่อยครับ เปลี่ยนโพสหน่อย
ผู้ช่วยนี่สำคัญนะครับพี่ต้นเวลาทำงานเนี่ยถ้าเราทำงานเนี่ยทำงานกับนางแบบมืออาชีพหรือ
อ่า
ทำงานกับยูทูบเบอร์เก่งๆเนี่ยมันก็จะง่ายในเรื่องของ
อ่า
composition
อ่า
เราก็ต้องคุมกล้องตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือผู้ช่วย
อ่า
บางครั้งเนี่ยผมก็ใช้ผู้ช่วยที่ผมใช้ประจำเพราะว่ามันจะง่ายในการทำงาน
เขาต้องเก่ง
เขาเขาจะรู้ว่าสมมติเรายืนตรงนี้เราอยากได้แสงมุมไหนเนี่ยเขาจะรู้ละ
เขาต้องรู้ คือจะรู้ใจอ่ะถ้าเรารู้สึกว่าเราได้ผู้ช่วยคนที่เขาแบบว่าเป็นเป็นมาแล้วเออใช่ไหม
ทำงานกับเราบ่อยๆอ่าใช่ครับ ใช่
เออเพราะนั้นนี่คือหนึ่งสูตรลับของความสำเร็จด้วยนะ
อ่า
อืม
เดี๋ยวถ่ายสองช็อตนะครับผมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนัดออก
พี่ต่อว่าถ่ายสองช็อตงงว่ะ
โอเค
อ่านี่เมื่อกี้ไปอันนึงมีแฟลชอันนึงอันนึงผู้ช่วยออกแล้วถ่ายอีกทีนึง
ใช่ ใช่ พอดีเมื่อกี้เราถ่ายกว้าง
อ่า
เราจะติดคนถือแฟลชด้วย
ถูก
เพราะฉะนั้นช็อตสองเนี่ยเราจะ die-cut เอาภาพสองภาพที่ไม่มีคนเนี่ยวางซ้อนกันแล้วไปลบคนออก
เราไปลบคนออก
ใช่แต่ตำแหน่ง position เนี่ยต้องอยู่ที่เดิม
แล้วมันจะไม่เพี้ยนเหรอเพราะว่าเราใช้ handheld หลาย
อ่าในใน Photoshop จะมีโปรแกรมที่ทำให้ภาพสองภาพเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันได้ก็เอาสองภาพ
ถ่ายเพี้ยนมานิดนึงก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับ
โอ้
อ่า ก็เดี๋ยวไปลบคนอ่าโอเค
เดี๋ยวสอนสอนหน่อยนะสอนหน่อย
โอเคมาถ่ายใกล้รูปนึง
แล้ววันนี้ก็ขอบคุณสถานที่
ขอบคุณสถานที่ครับผม
รักดอก
รักดอกลาลากูนค่ะ
ลาลาสถานที่ที่นี่เราก็บอกเลยว่าเฮ้ยผมมาแล้วผมชอบยิ่งตอนนี้อากาศดีเขาบอกว่าให้คนมาแล้วเหมือนกับเป็นเมืองท่าเรือแบบ
ใช่ อ่ามีเรือ
เมืองนอก
ประเทศ
มีอะไรมาถ่าย
เออ
อ่า
รูปกันสวยๆอ่าเริ่มนะครับ
เอ อ
เริ่มเปิดโซนอาหาร
เริ่ม
อ่า
อ่า
มาสามารถมานั่งทานอาหาร มาจิบมาดื่มได้เลยนะคะถึงได้ถึงสามทุ่มเลย
อ่า เจอกันคราวหน้าครับจะไปลาครับ
เจอกันคราวหน้าครับผม <laughs> สวัสดีครับผมแล้วเจอกันครับผม